ผมเกิดปวดที่ต้นคอนะครับปวดหนักมากนะแล้วก็ล้าวไปที่แผ่นหลังด้านหลังทั้งสข้างแล้วก็ไหล่ทั้งสข้างผมเป็นหมอนรองกระดูกข้อที่3ครทับเส้นประสาทสวัสดีครับผมชื่อนายสวุวรรแดนขนานครับอดีตเป็นผู้บริหารบริษัทเอกชนเมื่อปีเมื่อต้นปีพศ2559 ผมเกิดปวดที่ต้นคอนะครับปวดหนักมากนะแล้วก็ล้าไปที่แผ่นหลังด้านหลังทั้งสองข้างแล้วก็ไหล่ทั้งสองข้างจึงได้ไปตรวจพบแพทย์ที่นะรโรงพยาบาลซึ่งใช้เวลารักษาแล้วก็ใช้เวลาตรวจอยู่ประมาณ4เดือนหลังจากนั้นก็ ทางแพทย์ก็ได้ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลพญาไทสองมาท,ทําอ็มไอเได้รู้ว่าผมเป็นหมอนรองกระดูกข้อที่สามับเส้นะสานหมอก็ได้ทีนี่ฉาแล้วว่าต้องทําการผ่าตัดอย่างเดียวถึงจะหายได้นะครับเรื่องของการผ่าตัดนี่เป็นเรื่องที่อันตรายในความรู้สึกของประชาชนในผู้ป่วยอย่างผมผมก็เลยได้ถามคุณหมอว่า หมอครับถ้าเกิดการผ่าตัดนี้ผมจะหายหรือไม่อย่างไรหรือจะได้รับผลกระทบอย่างไรหรือไม่คุณหมอบอกผมว่าการผ่าตัดมันก็เหมือนกับผมขับรถเหมือนกับคุณหมอขับรถมาทํางานที่โรงพยาบาลนะครับขับไปมาทุกวันแต่ไม่รู้ว่าไหนจะเกิดตอุบัติเหตุพอคุณหมอพูดอย่างนี้มันทําให้ผมได้ได,ได้ได้คิดนะฮะว่าเสียววาบขึ้นมาเลยว่าถ้าเกิดเคสที่มันมีปัญหาถ้าเป็นเราจะทำยังไงผมเลยตัดสินใจไม่ไปตามหมอนัดไปผ่าตัดมา หลังจากนั้นก็ต้องขอขอบคุณน้องหนิงนะครับได้แนะนำสิ่งดีๆให้รู้ก็คือผลิตภัณฑ์ของเซนตินก็เลยตัดสินใจโทรหาน้องหนิงทิพสั่งผลิตภัณฑ์เซนตินในชุดของหมอนรองระดุกภทับเส้นประสาทพอผมมากินประมาณสัก2วันนสองวัน,วนมันมีความสึกว่ามันเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราจากที่ ส่วนหนึ่งที่ผมปัสสาวะนะฮะผมฉี่ไม่ออกเนี่ยมันทําให้ผมฉี่พุ่งออกมาเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยโทรไปหาน้องเขาว่าเอ๊ะเราเรากินชุดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วทาไมให้เราทําไมมันรู้สึกว่าจากที่ฉี่ไม่ออกแล้วมันมันฉี่ออกน้องเขาบอกว่าตัวนี้มันเกี่ยวกับเซลล์ในร่างกายแล้วทานไปเรื่อยๆเลยคุณลุงแล้วอย่างนั้นผมทานไปมาณอาทิตย์หนึ่งนะผมเดินทางไปที่จังหวัดระนองนะฮะปกติเนี่ยผมจะปวดไหล่ทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็ ปวดคอมากจะต้องมีการจอดพักที่จังหวัดเพชรบุรีครั้งที่สองคือประจวบคีรีขันครั้งที่สามก็คือจังหวัดชุมพรและถึงจะถึงจังหวัดระนองแต่พอผมกินเซนตินเข้าไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ผมสามารถขับรถตีไปที่จังหวัดระนองโดยที่ไม่ต้องพักแล้วก็ตีกลับโดยที่ไม่ต้องพัก <S <S เป็นเรื่องที่แปลกมากแล้วมันอภินิหารมันเกิดขึ้นกับตัวผมก็คือหลังจากนั้นผมทานผม ชนิตินเข้าไปเรื่อยประมาณสักเดือนเศษผมปรากฏว่าอาการที่เป็นอยู่หายขาด